สวัสดีจ้า ตื่นสายจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาชงกาแฟ กาแฟแก้วโตๆ วันนี้วันหยุด วันอาทิตย์วันหยุดเนาะจ้า 2 ช้อน มื้อนี้เอบ่ได้กินเนสคาเฟ่เนาะ มื้อนี้เป็นกาแฟยี่ห้อนี้ สิเอาขวดโหล <laughs> เหตุผลง่ายๆ คืออยากได้ขวดโหลก็เลย กาแฟ 2 คอฟฟี่เมท 3 แก้วเดียวอยู่ได้หมดมื้อ แล้วก็น้ำตาล เป็นน้ำตาลจากต้นอ้อยเนาะจ้ะ น้ำตาลจากต้นอ้อย 1 ช้อน ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เมล็ดเซีย เมล็ดเซียจ้ะ นี่ เมล็ดเซีย ใส่ไปเลย 1 ช้อน เอา มันก็เป็นย่อยลงสิ กล้องย่อย หน้าทันได้ล้างเด้อพี่น้อง ตื่นมากินกาแฟก่อน นี่แหละจ้า แล้วก็ตามมาด้วยน้ำร้อนเลยนะจ๊ะ ขากล้องย่อย โอ้ย เห็นไหมคะ โบกใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวเอสิมาชงให้เบิ่ง อ่ะ เอาออก เคียง ชงเลยจ้า บัดตาที่นี่ อ่ะ ลงมาพอดีเลยกล้อง กล้องลงพอดี คนเลยจ้า ปล่อยให้มันสีอุ่นๆ ก็กินได้เลย นี่พี่น้อง เม็ดเซีย ผู้ใดบ่ทันได้เคยลอง ลองเลยจ้ะ เม็ดเซียกินกับกาแฟนะจ๊ะ ทำให้ระบายดีมากพี่น้องจ๋า จัดเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าเอนำแหน่เด้อ สวัสดีจ้า